สวัสดีครับตอนกัส่องโจรโรคจำตอนเซ้าครับขอบคุณทุกทนติดตามมาคอมเมนต์เล่นน้ำกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับส่องโจรโรคจำอย่างเหมือนเดิมมันในงบห้าสิบบาทครับกินได้เบิดเงี้ยงกับห้าสิบบาทวันที่มีเงี้ยงนะชอ่อ,องซ้อฮอกเฤษน้อยกินกินก่อนครับช่วงบ่ายยังแบบบรรยากาศแบบมวนๆก,นกันช่องซ้อเนี่ยเราจีบมีเมี้ยงแน่คลับเป็นงบห้าสิบาบ,าสบาทฮอกกฤษเง,งนแน่ละเก็ดไก่เตะน้ำ เนี่ย้งไก่สอง,งกงครับนี่ยเนี่ย้งไกลอยู่สองโงกงครับนี่อันนี้ยี่สิบห้าบาทครับโลหนึ่งเลือดพร้อมสิบบาทเป็นสามสิบห้าบาทแหละตะพลิกคาตะไข่โอ้ตะไข่เขามีโคบเบอร์ดูครับคือชุดลดดีครับผงชุบลดขาดไบชุดผงชุบลดนะครับเด้โออินโนโมโตโอินโนโมเตะเนี่ยงั่นแหะผงชุบลดกระเบิดตีขาดใบม่อห้าสิบบาทครับ การใช้ไก่แต่นำเป็นตัวไปใส่ลงทุนไหลมันขึ้นเก็บขี้หมดครับโอ้โหหนวดตีไข่หลอดไข่อยู่บ่ไข่ครับกินยาแล้วไปสามเม็ดเม็ดแดงเม็ดเหลืองเม็ดขาวครับที่บ่อมาหนึ่งถ้าได้กินเัีเม็ดอยู่ไข่อยู่เด็กซดมากๆครับก็เลยแบบส้วงเลยจังหน่อยเกี้กลังหนึ่งเข่าครับโอ้โหหวานสู้ขึ้นปมไหมจังบาบกันกูสายจะผมมาไหมไหม นี่ครับเตรียมไก่จักบาทกันครับเตรียมเต่ากันนี่ครับเต่าห้องจใส่แบบเป็นเตาปูนนะครับเพียนเพราะว่าไก่แต่หํามันเป็นไก่เป็นโตใหญ่นะเพราะาเป็นโค้งไกเ่เม็ดครับก็ต้องใส่เป็นแบบเป็นเต่าปูนเราเพื่อนเห็นว่าผมก็สะสมต้นด่างกันได้ดีครับเพ็นวันนี้มีน้ำเพลินเดียครับคูหนึ่งพอดี ไข่เพรรื่อเดืซื้อครับแต่ไข่ขาเอาอยู่บ้านแต่ของครับปลูกไว้เนาะบริโภอยู่เห้อหาหากหมื่นว่างัน้นไปหา,ายฮะไอแม่ครับผมกับทุกเกือบกับอาจารนิดหน่อยการบ,บ้านรอบนี้ส่วนพักก็คือเป็นทั้งสี่น้อบ้านที่นี่เนาะคุณครับตะไคข่อยู่ทางในหมดเรียบร้อยครับปับสวนขั้วเา้าปลูกเองเฮ็ดกินเองตะกัญญาเต็มโอ้เฮ็ดจังอะไรน่ออาหยาบไหมเขาต้องใส่ใบกระเพ่อพร้อมครับนี่ค่ะพร้อมค่ะพร้อมกินแล้วทีนี้ แป๊บหนึ่งค่ะรอบปุงแป๊บหนึ่งเกล็ดแดงน้อเยเกนี่งโอ้เราจะดูว่านั่งเกล็ดแดงนั่งมาเมียนขั้วะนะมาล่างถวยว่าอยู่ดูว่านอนตลอดเตือนที่แถวโอ้มาล่างถวยเห็นเป็นแดงคู่คู่ครับทุกคนมาแต่งหน้ากางเกงเข่าจากองกันบ้างไหมาฮ่า่า <c oughs> คิวหายวะ่ะจี <c oughs> เจ๊น่ากินเลยกิน รับรองอย่างนีกกน้จะเลืมเด้อล่างรถตกลงกันจกากของที่ล่างรถนั่นนั่งวันนั่งที่ล่างนอนอย่างก่อนทีชมพู้อย่างก่อนีหวานเย็นเคิดด้วยกลิ่นยุคเพราะว่าใดครับตอนนี้พวกหกอยู่กับร่างเมียจะลงมือรับรองแสบครับฝีมือโจโรถจำจะเปลี่ยนเจโจเพราะเธอทุกคนเออเจโจเจโจแต่เจอยากไต่ผูธ้ธนาคารงู อันนี้ไปใส่ที่หลังครับเนี่ยเพื่อครับนั่งก่อนดิอ่นลืมซื้อหางเอ้ยบตัดเกินของสมองโมงไปเปิดจายเตื้อเตื้ยังก่อนเขาเดินมาเอียงก่อนเท่านี้กระเผาเออโอ้กระเผา,ากับเลือดใส่ที่หลังครับชื่อรถเดี๋ยใส่ซอนเดียวว่ารถด,ดี สำนีพรหอมต้อใส่ถว่าไม่นามนะถ้าถื่าใ,ใส่นามเดี๋ยวโอ้ยกาแ โลกจักห้าสิบบาทครับโค้งไก่แบบนี้ครับประมาณอยู่นานจนเครื่องมันเดือดก่อนครับไก่แล้วครับฝนปบปบบนี่ครับ ไก่ได้กินแล้วครับมีไกลสุกแล้วเพราะมันกระงไก่จะซื้อมาได้ใส่เวลาดโดนครับนะครับสุกลอม,อมกรอบครับ่ต้ใส่ตรวนี้เับอันนี้ตับตัเลือดเลือดโิบตับกัน อดข้าวครับไสัเตดูความแล้วครับแบนี้อ้ยออมามจะแข็งทั้งนี้ควอ,อ,อมตรวอย่างความแหลว้ออแลวแตอบอกมมาีกูยังไม่พร้อม เปลกับแปดยี่ดีนะไว้หฟังกระดูโอ้ยลืมามากข้อแปบเดียวนั้นวะเนี่ยมากข้อมขึ้นเนด่นขึ้นมาขอ,ขอมีอ<ม>ะไจักแล้วก็ทำนี่ตัวข้อเบื่อแล้วเนาะนมากินข้อต้ำกันนะครับตอนเซานเนี่ยเก็บแห้งใบไทยคลิปเขดียู่ปะ บอกเล่สูตรนี่แท็ขึ้นตาฝนก็อยู่บนเป็นไข่เน่ะ<ม>ไปมาพุ่มตันท่านขาขับอยู่ตานท่านดีมาด้อครับไปกินขอน้ำกันเรลืมเปิดสัญญาอ,อัางไายตอนใบเกสัญญาว่าติเป็นพิตีล้างรถให้แล้่น ถ้เบื้องตอนไปครับจะเริ่มพุทธันไปรับรอรับชมบเลยเลยครับเกลือปกี่เป็นพิกรีร้เนะพี่นติีล่างรดแบบใดเน้อะบอกไปซื่อๆบอกไปซื่อๆทอดทีอ้อก็ทีเฮ็ดอีหลีไงใปนใจความไทยอีีแ่บจะ ข้ามญ่ก็เพิ่นบารดหรอกีถวบารี

โอ้ยโอ้ยเตือนเบิดโอ้ยตายๆหัวใจร่รมครับจังกอกันเลยก็ส้องโจโลกจำครับตอนซ่องกับบรรยากาศกินเขารราา่าท่รนบด่าเบาๆครับพอได้ห้าอีกยังมากไหมครับวานาตาคดีอยู่แล้วนะกินเข่าตัวอีกแล้วแบบบรรยากาศไ้กล่อมกินเข่าบ่ได้ครับมันยังหลอดเกือดไอเพื่อไหนอยากไอ,อ้เพื่อนอะไรบางิีมันเตือนก็ตีเมืองไงนะเรื่องก็ตีตามก็สับตะไคร้เอาทั้นั้นครับอย่าลืเมเบิ้องกิบต่อไปความเก๋บอกว่าจะเป็นพิธีล้างรถมื่อนี้แกฝากบอกว่าสุขหันสีกัน ไปแล้วครับผมครับ